สวัสดีครับครับเมื่อครั้งที่แล้วหนูเรียนโฟนิกเสียงอะไรไปบ้างนะครับ S ออกเสียง t p a i n โอเคแล้วคราวนี้ก็จะมาหัดอ่านให้มันเป็นคำใช่ไหมอ่าเริ่มเลยนะคำแรก

โอเคให้เพื่อนๆไปลองอ่านกันหมดเลิฟใช่ไหมเอาเพื่อนๆก็จะอ่านเก่งเหมือนกันทุกคนใช่ไหมครับบ๊ายๆเพื่อนๆเนี่ยบายขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ